ครับ ก็จะพาลูกมาเล่นของเล่น โอ้ ของเล่นเยอะเลย โอ้ยลูกหลับก่อน อดเล่น
สวัสดีค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์ที่ไปรษณีย์รับสายค่ะ
ให้พี่มันไปเล่นแทน หนูไปเล่นไหมลูก
ขอเชิญเจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์ที่ไปรษณีย์รับสายค่ะรู้สึกยินดีทุกวันที่โลตัสขอบคุณค่ะ
ไม่เล่น ไอ้คนจะเล่นมันก็นอน อดเล่น ครอบครัวโน้นเขาก็กินข้าว แม่ก็สวยก๋วยเตี๋ยวเลย
สวัสดีค่ะเรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะวันนี้โลตัสสาขาขนส่งได้นำไก่ย่างนมสดมาจัดโปรโมชั่นพิเศษ
อดเล่นแล้วครับ ไม่ต้องเล่นแล้วนอน
ราคาโลละ 149 บาทสำหรับท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดสนใจสามารถเลือกซื้อเลือกใช้ได้ที่แผนกค่ะรู้สึกยินดีทุกวันที่โลตัสขอบคุณค่ะ